โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOWBIKE นะครับ วันนี้แปลกๆใช่ไหม หน้าจอเรือนไมล์ผมอ่ะ ไม่ใช่หน้าจอเรือนไมล์ R6 นะครับ ให้ทายว่าเป็นรุ่นอะไร คันนี้ก็คือ Ducati panigale 899 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้มาใหม่ เอามาจากพี่พานนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกดู เพราะว่าเพิ่งขี่มาไม่ถึง1 โล ความรู้สึกแรกๆนะ เบื้องต้นก็คือรู้สึกว่า แฮนด์มันกว้างกว่า R6 นะครับ รู้สึกว่าขับขี่แล้วเนี่ยเหมือนเราแอคอะ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้แอคหรอก ด้วยสรีระของแฮนด์รถมันบังคับให้เราต้องขับแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่าง การขับขี่มันไม่ก้มเท่า R6 ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ มันจะก้มอยู่แต่ว่ามันก้มไม่มากเท่าไหร่ก็ดีแล้วครับ จะได้ไม่เมื่อย และที่เนี่ยเริ่มมาแล้ว ที่สังเกตได้เริ่มมาแล้วนี่ตอนนี้ก็คือความร้อน ตอนนี้ความร้อนตรงขาท่อนบนผมเนี่ย ความร้อนจากเครื่องยนต์น่ะ มันจะรู้สึกได้ตรงขาท่อนบนส่วนล่าง ด้านล่างของขาด้านบนนะครับ ร้อนมากตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ขนาดยังขี่ไม่ไกล แล้วอีกอย่าง quickshifter เวลาเตะ quickshift รู้สึกว่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับ มันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ อย่างผมขี่ R6 มาเนี่ย บิดไป ขี่ไปเตะ มันจะปึ้งปึ้งปึ้งเลย อันนี้มันเหมือนขาดไปจังหวะหนึ่งอ่ะ มันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็รู้สึกต่ำ รถจะต่ำกว่า R6 ขาผมแทบจะวางเต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้าหน้ากากชิวไม่ใช่หน้ากากชิวหน้ารู้สึกมันจะเตี้ยไปนิด ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อันนี้ก็คือความรู้สึกสัมผัสแรกนะครับ ที่ได้ลองขับดู ผมยังไม่เคยลองขับเลยนะ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือว่าตอนมีเวลาจะมารีวิวให้ดูนะครับเนี่ยรอดูเตะ quickshifter เนี่ยมันนิ่มอ่ะ มันนิ่มเกินไปมันไม่ค่อยดิบ รู้สึกว่าการเตะ quickshifter ไม่ค่อยสนุก แต่มันเป็นรถที่หล่อนะผมชอบ โอ้โหความร้อนเริ่มมาแล้วครับ มันร้อนตรงข้างล่างอ่ะ ข้างล่างขาท่อนบนอ่ะ เวลาเรานั่งใช่ไหมความร้อนมันจะมาจากด้านล่าง แล้วมันมาโดนขาท่อนบนตรงใกล้ๆดากอ่ะ สมคำล่ำลือจริงๆเรื่องความร้อนนะ แต่ R6 ที่ผมขี่มา มันจะร้อนด้านในไง ร้อนขาด้านในอันนี้ไม่ร้อนขา ตรงใกล้ๆดาก เดี๋ยวมีเวลาจะมารีวิวให้ชมนะครับ
Okay.
โหเบรกหน้ากำนิดเดียวจึ๊ก ขอเรียนรู้ ทำความคุ้นเคยกับรถก่อน ตอนนี้ยังไม่ค่อยกล้าบิดเท่าไหร่ ต่อไปนี้เรียกผมว่า R899 นะครับ โอ้ยร้อน <laughs> เผลอไม่ได้เลยร้อนชิบหาย เบาะแอบเลื่อนนิดนึง เพราะว่าเบาะคนขับตรงปลายๆด้านหลังมันจะ มีความรู้สึกว่ามันจะ slope ขึ้นไปนะครับ ทำให้เวลาเราถอยหลังเนี่ย ถอยหลังปุ๊บถ้าเราปล่อยตัวตามสบายดากเรามันจะเลื่อนลงมาติดถังเหมือนเดิม มีตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ ถ้ามีจะออกซ้ายถ้าไม่มีจะขี่เข้าไป เฮ้ยไม่เข้าดีกว่าเราต้องไปเติมน้ำมันนี่หว่า รอบต้นค่อนข้างจัดนะครับไม่ต้องรอรอบเหมือน R6 บิดติดมือบิดเป็นมาเลย ความรู้สึกในระหว่างการขับขี่นะจะรู้สึกได้ว่า จะเจ็บตรงท้องน้อย นะครับเพราะว่าเหมือนมันดันมาติดถังอะเบาะด้วยเบาะมันด้วยสรีระของเบาะมันนะ มันบังคับให้เรา ต้องนั่งติดถัง ผมลองถอยไปแล้วเมื่อกี้ ถอยไปแล้วถ้าเราไม่เก่งถ้าเราไม่ฝืนนะ มันก็เลื่อนลงมาติดถังเหมือนเดิม ดีนะผมชอบ เสียงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ <laughs> เสียงไม่ค่อยดังเหมือนรถผมเท่าไหร่ ขี่ไปชาวบ้านก็ไม่น่าจะรำคาญมาก โอ้แต่เรื่องความร้อนนี่ขึ้นชื่อจริงๆ ได้ยินแต่เขาบอกว่า Ducati มันร้อน เออร้อนจริงด้วยเพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าจะไม่ร้อนแล้วนะ <laughs> ร้อนเหมือนเดิม เหมือนจะบังคับเลี้ยวง่ายกว่ารถ R6 อีกนะคันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า แฮนด์มันกว้างมั้ง อันนี้ไม่รู้เดา โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยชมคลิปรีวิวนะครับ มีเวลาอาจจะไปถ่ายมาให้ชม เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Don't you think we're done?